พี่วิ่งตอนกี่โมง
ก็ประมาณบ่าย 2ครับไปถึงตี 4ผม
อ๋อเจอเขาบ้างไหมช่วงตีสองตีสามเนี่ย
น่าจะเจอแหละ
อ๋อเจอที่บ้าน
เจอแถวทองหล่อ
อ๋อไปทำอะไรเที่ยวอ่ะ
ไปขายของครับ
ไปขายของเฉยๆครับพี่รู้เทคนิคในการ ขับให้กำไรเลยไหมเจอแอร์นะ
หลังจากนี้พี่จะมาขับช่วงเช้า ช่วงเย็นอย่างเดียวไม่เห็นพี่ตอนคืนละ
วันไหนคนเยอะๆก็เยอะหน่อย
ครับเยอะ
วันไหนคนน้อยๆก็เยอะหน่อย
ใช่ใช่ครับ
คุณก็
สวัสดีครับ DJ อูอภิสุขนะครับคุยกันเรื่องของ EV เช่นเดิมนะครับคลิปนี้พิเศษมากๆนะครับผมอยู่ที่สหกรณ์ทองคำแท็กซี่สุวรรณภูมินะครับเป็นสหกรณ์ที่มีรถแท็กซี่ไฟฟ้า BYD E6 มากที่สุดในประเทศไทยตอนนี้นะครับเขามีวิสัยทัศน์นะครับในการให้ผู้ขับแท็กซี่ของเขาที่กำลังจะเปลี่ยนรอบของแท็กซี่จากแท็กซี่ที่เป็นสันดาปเป็นรถน้ำมันเป็นรถติดแก๊ส LPG NGV นะครับถึงรอบที่จะเปลี่ยนมาใช้แท็กซี่คันใหม่นะครับซึ่งเขาได้เลือกแท็กซี่ไฟฟ้า BYD นะครับ สบายๆพี่ไม่ต้องเกรงนะครับ
ใช่เหมือนผมเป็นผู้โดยสารเลยก็ได้ครับ
ครับ
แต่เป็นผู้โดยสารที่แบบว่า
พูดเอง พูดเองนะบอลทำไม
แต่แบบเป็นผู้โดยสารที่แบบอยากรู้เยอะหน่อย
ไปครับก็ตอนนี้ทดลองนั่ง BYD E6 นะครับแท็กซี่ไฟฟ้าซึ่งเดี๋ยวจะพูดคุยกับพี่อุ้ยนะ
พี่อุ้ยครับผม
พาผมวนสักรอบหนึ่งคุยกันสบายๆนะครับแล้วก็เช่นเดิมคุณบอลคาร์ทูเดย์ครับข้างหลังครับ
ครับผม โปรดดูท่านั่งผมด้วยครับ
เป็นไงฮะ
นั่งสบายมาก
โอ้โห
เออ
จริงๆน่ามีแคมสองหลังด้วยนะ
ไปห้างแล้วแบบที่ยังเหลือเลย
พี่อุ้ยเล่าให้ฟังหน่อยครับแท็กซี่มานานยังนะครับ
ตอนน่ะก็นานแล้วครับอยู่วงการแท็กซี่ก็ตั้งแต่ปี51 52แล้วครับ
ขับอะไรมาบ้างรถแบบแก๊สติดแก๊สใช่ไหม
ครับขับรถติดแก๊ส รถ NGV รถ LPG ก็ขับมาหมดแล้วครับ
ครับถือว่าเป็นกลุ่มแรกๆเลยที่ขับแท็กซี่ไฟฟ้า BYD E6
มองว่าช่วงนี้มันช่วงเป็นช่วงเป็นรถสันดาปที่จะต้องเปลี่ยนเป็นรถไฟฟ้า คิดว่าเราทำก่อนก็จะเป็นโอกาสที่ดีกว่า ตั้งเป้าไว้ก็คือปีนี้100 คัน ถ้าเกิดว่ามันมีทุนเราดันไปได้ เราก็จะดันถึง200 รถสันดาปมันก็จะหมดไปทีละหมื่นปีละหมื่นปีละหมื่นคัน ช่วงนี้ทุกคนก็อยาก save อยากประหยัดรถไฟฟ้าเท่านั้นที่ไปต่อได้
เป็นไงบ้างแล้วพอเราเปลี่ยนมาใช้รถไฟฟ้าแบบจากเดิมเราอยากจะเติมแก๊สตรงไหนนี่พอเป็นไฟฟ้าเป็นไงบ้างฮะ
เพิ่งเริ่มขับใหม่อะครับก็เรียนรู้อยู่เคยแต่พอมาขับอาทิตย์สองอาทิตย์ไปมันก็ชินแล้วก็
ฮะ
สถานีชาร์จมันก็เยอะอะครับ ก็สะดวกสบายอยู่ครับก็เรื่อง
เท่ากับชาร์จวันละครั้งได้ไหมคันนี้วิ่งได้500โล
ครับวันละครั้งครั้งที่สองก็ ชาร์จคือเข้าบ้านนอนนะครับ
อ๋อก็คือชาร์จเข้าบ้านนอนแล้วก็พอตื่นมาเราก็ใช้เลย
ครับผม ใช้เลยครับใช้ยาวๆไปเลยครับถึงตีสองตีสามอะไรอย่างเงี้ย
แล้ว
BYD ก็แถมตัวชาร์จมาสำหรับชาร์จไฟบ้านเราก็จะให้พกกลับไป สายชาร์จต้องเป็นสายดินที่มีสายดินเท่านั้นถึงจะชาร์จในของบ้านได้ผมจะลงทุนประมาณ 10 หัวจ่ายที่ข้างหน้าสหกรณ์เนี่ยครับขั้นต่ำก็ประมาณ 65 กิโลวัตต์เป็น DC กับ AC ชาร์จครับแล้วก็ สูงสุดก็น่าจะ 120 นะฮะ
ส่วนมากพี่วิ่งตอนกี่โมง
ตี 4 ก็ประมาณบ่าย 2ครับไปถึง ตี 4ประมาณเนี้ยครับผม
บ่ายสองถึงตีสี่อ๋อเจอเขาบ้างไหมช่วงตีสองตีสาม
ครับผม
น่าจะเจอ
อ๋อเจอที่บ้าน
แถวทองหล่อ
อ๋อไปทำอะไรเที่ยวอ่ะ
<chuckles>
ไปขายของครับ
ไปขายของเฉยๆอ๋อทำมาหากิน
นี่ถามพี่นิดนึงครับใน
ครับผม
เรื่องของการขับเนี่ย พี่เปลี่ยนจากรถสันดาปมาขับรถไฟฟ้าเนี่ยสำหรับ
ครับผม
BYD E6 แล้วเนี่ย
ครับ
ขับยากขับง่ายยังไงบ้างครับ
อ่า ไฟฟ้าเนี่ยขับง่ายกว่ารถแท็กซี่ปก
เนาะเนาะ
ที่เคยขับมาครับเพราะรถมันไม่ต้องรอรอบเครื่องไม่ต้องรออะไรครับ
ครับ
ครับ ก็คือตอบสนองด
ก็ตอบสนีองดีครับ
แล้วก็
แต่ถ้า อืม
สามารถไปจอดรอผู้โดยสารเปิดอะไรได้ด้วย
ใช่ครับผม
เนาะ
มันวิ่งได้ไกล แล้วก็ปัญหาน้อยสุดค่ายอื่นเนี่ยบางทีก็ได้ประมาณ 400 กิโล 380 โลเงี้ยก็ต้องเติมแต่นี่ได้ถึง 500 โล 480 โลอะไรเงี้ยครับ
เกิน 50 โล
เติมทีประมาณกี่บาท
ก็จะ ถ้าหมดถ้าเหลือประมาณ 20% ก็ประมาณ300กว่าบาทนะครับ300นิดๆนะครับผม
ครับจากเมื่อก่อนเวลาเติมแก๊สนี่ทีหนึ่งกี่บาทครับ
ถ้าเป็นแก๊ส LPG เนี่ยประมาณ500ได้ครับ
อืม
ครั้งละ500
500 ครับผมถ้าหมดผมไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะนานแล้วมันหลายปีแล้ว
อ๋อ แล้ววันหนึ่งคือถังเดียวเลยป่ะหรือว่ามากกว่าหนึ่งครับ
ไม่ครับก็ต้องมากกว่า1ครับ
อ๋อแปลว่าใช้นี่ประหยัดไปเยอะเหมือนกันนะ
ประหยัดไปเยอะครับ
ต้นทุนของ E6 ถูกมากเพราะว่ามัน 500 โลมันใช้เงินแค่ 250 หรือ 300 เองครับถ้าเป็นแก๊สหรือน้ำมันเนี่ย 500 โลมันก็ประมาณ 600-700 บาท อันนี้มันก็ประหยัดลงมาเหลือ 250 300 อย่างเงี้ยครับ แล้วก็วิ่งทั้งวันไปเลย
วันหนึ่งพี่ได้ประมาณเท่าไหร่2,000หนึ่ง
ได้ครับ 2,000 ขึ้นได้ครับ 2,000 ครับประมาณ2,000
2,000 นะ ประมาณนะ2,000 วันไหนคนเยอะๆก็เยอะหน่อย
แน่นอน ครับเยอะอ๋อ
อ๋อ วันไหนคนน้อยๆก็เยอะหน่อย
ใช่ใช่ครับ <chuckles>
คุณก็
โทษนะ
2,000หักเติม
อา 2,000ต่างคือ
หักชาร์จไฟไป300-400นี่ก็เหลือเยอะอยู่นะ
ครับ
ค่าดูแลค่าอะไรมันก็จะไม่มีตัดไปเลยครับไม่มีเลยเพราะว่าหนึ่งมันไม่ต้องเสียอะไรเลยสิ้นเดือนมา ก็ไม่ต้องซ่อมไม่ต้องอะไร6 เดือนนะครับ BYD ต้องการให้เข้าไปเช็คระบบไฟแค่นั้นเองก็ไม่มีค่าใช้จ่ายมีแต่ผ้าเบรกเปลี่ยนผ้าเบรกกับเปลี่ยนยาง2 อย่างนี้เท่านั้น
พี่รู้เทคนิคในการ ขับให้กำไรเยอะไหมอย่าเพิ่งเลี้ยวดิตรงไปก่อนบ้านพี่ก็ยังตรงไป พี่รู้เทคนิคในการขับให้ได้กำไรเยอะไหมมีผู้โดยสารเรียกพี่ใช่ไหมพี่เห็นแบบเนี้ยเนี่ยแว่นๆเนี่ยโบกโบกเรียกเงี้ยพี่ก็ขึ้นมานั่งปุ๊บใช่ป่ะรถแท็กซี่ที่เป็นไฟฟ้าเนี่ยเวลารถติดติด
ครับ ครับ ครับ
พี่ happy เลยเพราะว่ามันมีแต่แอร์ออกมา
อาถูกต้องครับอันนี้ถูกต้อง
ใช่ไหมมีแต่แอร์นะ
หลังจากนี้พี่จะมาขับช่วงเช้า ช่วงเย็นอย่างเดียวไม่เห็นพี่ตอนคืนละ
<chuckles>
แต่มันพูดอย่างนี้ไม่ได้หมายถึงให้พี่พาผู้โดยสารไปรถติดนะ
อ่าใช่ใช่ใช่
ครับครับ
เพียงแต่ว่า
แต่เหมือนเขาจะติดอยู่แล้วในเส้นทางของ
อ่า เส้นทางกรุงเทพมันก็ติดทุกเส้นทางอยู่แล้ว
ใช่ใช่เป็นไฟฟ้าพี่สบายสบายได้เลย
ครับ เวลารถจอดเราไม่ต้อง
หลังจากคลิปนี้
ไปกังวลเลยครับรถติดนะครับ
on เราก็จะไม่เห็นแท็กซี่ไฟฟ้าตอนคืนแล้ว
อ่า
นี่เป็นรถทำมาหากินเอาแค่130พออย่า save ให้มันแรงมากเลยเพราะว่าหนึ่งมันก็วิ่งไปเรื่อยๆลองไปนั่งลอง test ดูได้มันวิ่ง130นี่ก็โอ้โห มันก็ไปแล้วมันก็ เราก็บอกให้เบรกเบาๆเบาๆได้
เวลาผู้โดยสารเขาขึ้นเขาว่าไงบ้างเขา happy ไหม
happy ครับประทับใจตื่นเต้นรู้สึกตื่นเต้นแล้วประทับใจว่าได้นั่งรถไฟฟ้าเนี่ยครับสบายนั่งสบาย
ครับแล้วมีแบบมาแบบขนของหนักๆเลยไหมพี่แบบมาแบบยัดเข้ามาเต็มข้างหลังเลยอะไปสุวรรณภูมิอย่างเงี้ยเจอกระเป๋าสักสี่ใบ
กระเป๋าก็กระเป๋าสองสามใบปกติเขาไม่หนัก เพราะเสื้อผ้า
พอพื้นที่ด้านหลังเขากว้างด้วยไหมเราใส่ของ
ครับ
ตอนนี้ต่างชาติชอบมากเลยไปสุขุมวิทเนี่ยเป็นรถที่กว้าง
วันหนึ่งนี่วิ่งประมาณกี่โลพี่
วันหนึ่งเป็น300กว่าโลได้แล้วครับน่าจะเต็มที่ก็300
เออมันก็เข้า cycle ชาร์จพอดีนะพอดีเดะเลย
ใช่ใช่
300
มิเตอร์นี่แตกต่างจากมิเตอร์รถแท็กซี่ปกติไหมครับ
ไม่เหมือนกันทุกอย่าง
เหมือนกัน
ครับ กิโลระยะทาง รถติดอะไรก็ขึ้นเท่ากันหมด
ใช่ครับ35 บาท ตามระยะทางแต่ถ้าเป็นแก๊ปนี่ไม่ใช่เพราะว่า รถคันนี้เป็นรถเขาน่าจะรถขนาดใหญ่ก็น่าจะแพงกว่าเขา
ก็โดยสรุปแล้วหลังจากที่เปลี่ยนมาเป็นรถไฟฟ้าพี่ก็ happy ดี
ครับ
ลดต้นทุนได้
ครับ
ถูกไหมครับเราขยันวิ่งเท่าไหร่ต้นทุนในการที่เราจะเปลี่ยนจากเติมแก๊สมาเป็นชาร์จไฟเนี่ยมันถูกลง
ใช่ครับ ก็ดูก่อนว่าวิ่งไปแล้วมันปัญหามันยังไม่เกิดนะครับตอนนี้ก็ดูก่อนปีหนึ่งหรือรถมันวิ่งไปสักปีหนึ่งแล้ว มีปัญหาอะไรไหม
ผมก็ยังขอ BYD ให้เอาช่างมาอบรมที่นี่เพื่อเป็น คล้ายๆศูนย์หนึ่งเกือบเหมือนกับโชว์รูมนะครับแต่ว่าเพราะว่าหนึ่งเราไม่ต้องเข้าศูนย์เนี่ยครับเราก็ให้ช่างที่นี่ก็ทำได้เพราะคอมพิวเตอร์อะไรเราก็มี เทียบเท่าของ BYD หมดอะไรที่ต้องการให้ซื้อเราก็ซื้อได้
อ่ะตอนนี้กลับมาที่อู่เรียบร้อยนะครับมาถึงที่หมายให้แบบเป็นลูกค้าประจำฝากหน่อยโทรหา
เรียบร้อยครับ ครับ
พี่เบอร์อะไรครับ
ครับ 080นะครับ
080
8936612ครับผม
893อะไรนะ
8936612ครับ
8936612ขับอยู่โซนนี้
ครับผม
นะโซน
เดี๋ยวเราขึ้นตัวเลขให้เนาะ
นนทบุรีครับ
นนทบุรีอ่ะ
กรุงเทพและปริมณฑลทั่วไปอะครับผม
ครับ ถ้าอยากนั่งแบบแท็กซี่ไฟฟ้า
ครับ
E6
ครับ
นะโทร ต้องจองไหมเนี่ย
ต้อง
ลองโทรมาดูก่อน
โทรมาบอกล่วงหน้าก่อนครับถ้าจะใช้
อ๋อเอาไม่ได้บอกพี่เหรอล่วงหน้าก็สรุปสำหรับในวันนี้นะครับที่มาที่สหกรณ์แท็กซี่ทองคำสุวรรณภูมินะครับก็ดีใจมากๆนะที่วันนี้ผู้ที่ใช้รถไฟฟ้า
<laughs>
EV นะครับในเชิงพาณิชย์อย่างผู้ขับแท็กซี่เขาจะเห็นประโยชน์นะฮะของการใช้รถไฟฟ้านะครับถ้าชอบคลิปที่ดูสนุกๆเล่าเรื่องเพลินๆแบบนี้นะครับอย่าลืมที่จะกดไลค์และกดติดตามไว้นะสวัสดีครับ